นี่นะคะ เสื้อผ้าก็ไม่มี taste นะคะขาตั้งแต่เขายันจะข้อตาตุ่มอยู่แล้วนะคะ อะไรของคุณ
กระเป๋านี่เก็บของอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย
ไม่อะไรของคุณเนี่ยแฟชั่นอะไร
อ้าวก็อย่างนี้นี่ผมมอไซค์คว่ำบ้างนู่นนี่ลมจะได้เข้าเย็นๆ
โอ้โหตายแล้วในเรื่องนี่คือคุณขับมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างเดียวแล้วคุณยังขับคว่ำอีกเหรอคะ
อ้าว
คุณไหวไหมคะเนี่ยคุณไหวไหม
แม่ไม่สนุกเหรอครับใช่ไหม
<laughs> นี่
นี่แล้วดู
คุณ
ผมเป็นวินมอไซค์ด้วยนะครับดูวินเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเบอร์
เบอร์7
7 โทร
คุณเบอร์อะไร
ไม่มีค่ะนี่แต่ดิฉันไม่จำเป็นต้องมีเบอร์ค่ะคุณคะอยากจะมาขอเบอร์ดิฉัน
อ้าว
คุณนี่จะตามแบบว่ายุ่งกับดิฉันเยอะไปแล้ว
ทำไมอ่ะคุณนี่หยิ่งจะตายคุณนี่หยิ่งมากเลยเนี่ย
ดิฉันไม่หยิ่งดิฉันไม่อยากจะรบกวนไปคุยด้วย
ทำไมวินมอไซค์เด็กแว้นคนจนๆไม่มีสิทธิ์จีบลูกเจ้าของร้านทองไง
ก็มีค่ะแต่ว่าดิฉันคุณจะมีอะไรให้ดิฉันได้ชอบคุณคะคุณแชมป์ถามหน่อย
ผมเนี่ยข้างนอกอาจจะดูซกมกนะครับแต่จิตใจผมมันสะอาด
ข้างในก็ซกมกกว่าซกมกกว่า
จิตใจผมสะอาด ผมเนี่ยรักแท้
นี่ไม่รู้จะไปรักอะไรเขาได้ยังไงเลยนะคะคุณผู้ชมงงมากเลยอ่ะยังไงแล้ว
ที่ผมไปแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจะเก็บตังค์พาคุณออกไปกินข้าวร้านหรูๆไม่รู้เรื่อง
ตายความอีกกี่รอบเนี่ย
แล้วรู้ไหมผมเคี้ยวนี่ทำไมเพราะว่าผมเก็บตังค์ผมไม่มีอะไรกิน
ทำไมคะ อ๋อ
ผมกินอย่างนี้เคี้ยวทั้งวันมันหิว
คุณเป็นลินปิงเหรอคะ
ไม่ใช
คุณเหมือนมากเลยนะเนี่ยเคี้ยวทั้งวันเลยนะคะอ่ะไม่รู้จะไปรักเขาได้ยังไงนะคะผู้ชมติดตามดูแล้วกันนะคะแสบสลับขั้วค่ะ
่